นะคะ
ครับ ฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสไลม์วัสดุ
เป็นคลิปของ เจ้าหมาตัวหนึ่งมันเป็นหมาพันธุ์บีเกิลบี
นี้นะคะที่อยู่ใน
ครับ
เกิลหูยาวๆสนุ
ถ้วย
ครับ
ปปี้นะเป็น
อ่า
สนุปปี้นะคะ
เห็นไหม
กับเจ้านายสาว
ฮะ
มันเจอเจ้านายสาวกำลังว่ายน้ำอยู่แล้วเจ้านายก็ทำท่าเหมือนกำลังจมน้ำ
อันนี้ใช้กล้อง iPad ถ่าย
อืม
ดูซิว่าบีเกิลตัวนี้จะทำยังไงคะ
เห็นไหม
ครับ
นี่เห็นไหมเจ้านายอยู่ไอ้ตอนนี้ตอนแรกก็ลังเลเอ๊ะเอายังไงดีเนี่ยเอายังไงดีเอ๊ะกำลังว่ายน้ำเอ้า
สีชมพูม่วง
เออ
กระโดดลงไปเลยอย่างนี้ต้องช่วยแล้วล่ะ
อืม
เจ้านายเราต้องช่วยแล้วล่ะ
ครับ
พอไปถึงแล้วจะคาบตรงไหนเนี่ยเจ้านายใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซด้วย
เสียงจิ้มฟิน
เออ จะดึงชุดทูพีซออกก็กระไรอยู่
ก็กระไรอยู่จะกัดแขนก็เดี๋ยวจะเจ็บ
เออครับ
ครับ
ลากผมมันก็เลยนี่ไง
ดึงไหนดีฮะ ผมเลยแหละครับ
นี่ไงลากผมเข้ามาเอาเลยครับครับครับเดี๋ยวผมจะช่วยเองครับตั้งใจดีๆนะครับนี่ผมพากลับเข้ามาแล้วครับไม่ต้องห่วงครับไม่จมน้ำแน่นอนนะ
หมานี่เป็นตัวผู้เหรอฮะ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้โอเค
นี่ฉันแอบเห็นละว่าเป็นตัวผู้อ๋อ
มันก็ช่วยมาถึงเลยนะ
นี่นะ ช่วยมาถึงเห็นไหมเห็นไหมทูพีซก็เจอเนี่ยลากเอาขึ้นมา
ครับ
อุ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาครับขึ้นมาครับปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วครับ
ครับ
นี่ไง
เออ
เห็นไหม
จิ้มฟิน
ตัวมันเล็กนิดเดียว
จะไปดึงผมขึ้นมา
อุ้ยคลิปนานแล้ว
ก็เขาไปเที่ยวกันครอบครัวไปเที่ยวทะเลสาบก็
ค่ะ
ต่อไปเป็นอันนี้
เลยลองดูว่าเออสุนัขของเขาจะช่วยเหลือได้ไหมอะไรแบบนี้ก็เลยลองดู
เอาไปก่อน
นี่แหละ
เป็นผมก็ช่วย
ต่อไปละ ไม่มีอะไร อันนี้เป็นคลาสสิกนะคะ คลาสสิกโซดา อันนี้เป็น ฟูฟ่องบูมเมอแรง อันนี้เราตั้งเองตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว อันนี้คลาสสิกโซดาที่จิ้มอยู่
2 ปีกับคำสบประมาท ผมไม่เคยย่อท้อ ผมเชื่อในทีม เราต้องสู้ให้ถึงฝันด้วยกัน
จิ้มฟินนะคะ ฟินมาก จิ้มฟินเฟอร์
เร่งความเร็วนะครับปีที่แล้วทำ 0ถึง100
โอเคนะคะ
กิโลเมตร
ก็จะมาแค่นี้แหละ
ในเวลา
ฝากกดไลค์
1.785 วินาทีแต่ว่าปีนี้นะครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดซับตะไคร้ข้างล่างด้วยนะคะ
อ๋อปีนี้นะฮะใช้ 1.785 วินาทีก็คือไม่ถึง 2 วินาที
โอเค บ๊ายบาย